โหลกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ อยู่กับผมมาปอน อยู่กับผมปอนนะครับ ก็เราจะมาเล่นเซิร์ฟอินโดนีเซียครับ หรือเซิร์ฟนอกนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเซิ ร์ฟนอกอินโดนีเซีย
I'm the leader of the pack.
ผมเคยเล่นแต่เซิร์ฟไทยอ่ะ เห็นเขาเล่นเซิร์ฟอินโดกันอ่ะ ผมอยากเล่น ก็ ไอ ดี นี้แฟนผมซื้อให้ครับ เราจะมาเล่น ซีสี่ครับ
I'm the leader of the pack.
สี่ วี สี่ ครับไอ้ก็ เลย
I'm the leader of the pack.
คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้ว
I'm the leader of the pack.
ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ผมเพิ่งกลับมาทำคลิปเอง โอเคที่ผมไม่ได้ stream ก็ไม่มีรหัส เล่น
I trained myself for this many years.
รหัสไทยรหัสไทยเขาไม่ให้เล่นคอม ก็มาเล่นเซิร์ฟนอกเนี่ย ที่มันเล่นคอมได้ อ่า ข่าวเต็งๆอะน้อง คอมไม่เดียวได้ไหม อย่าพูดเถอะ เดี๋ยวกูโดนจริง ตัวเหี้ยเลยนะครับ อยู่ไหนวะเอ้ยเจอ ฟันหัวไม่ติด การระยะไม่ถูก เฮ้ยยิงหัวไม่ติดเลยเหรอ เขาหัวหนึ่งเออเออ ว่าไงครับ แตกหนึ่ง สวยพี่สวย เฮ้ยเฮ้ยเน็ตเป็นไรเอ้ย มาเป็นไรอยู่เพื่อน โยคะ ไฮไลท์เฮ้ยเหลือกูคนเดียวเหรอเพื่อนไหนไปเออ กูโดนเกี่ยวเรียบร้อยน็อกฮะเป็นไงล่ะ อ้าวเพื่อนขยันวะ
Triple kill.
โอ้ยตายเลยเอาไหมเอาไหมเยสเก๊กหล่อโคตรตึงไม่ได้ตึงหรอเฮียอะไรหรอก
Thanks.
ขอตึงตึงนะน้อง เฮียไม่ไม่ได้ตึงอะไรหรอก เออบอก ขาตึงตึงนะชา เฮียปะกี้แอคควย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาอัดคลิปโดดร่มลงแรงบอทล้วนฮะไอ้เชี่ยกูเจอบอทล้วนเลยสัตว์รถเป็นแถว วันนี้ มายังครับผมอยากได้อยากได้อยากได้ ดาว ดาว ลูกสอง ไอวอกูจะไปเลยเก็บสอง แบบตึงๆ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยดาว เฮ้ยเข้าหัว เกือบดาวเกือบดาว
Double kill.
เก็บยาก่อน ยามันยา อยู่หลังกล้อง มาดิไอ้น้อง มาดิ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  มาดิมาดิ ตายเรียบร้อย เช็คเก็บหมด เพื่อนกูก็ลมแผลแผลเนาะ เล่นอะไรวะ เอ เค ปะ เอ เค ดีกว่า ไอ้น้อง เอ้ยอยากได้หมวกกูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกฟังไม่ออกไอ้สัตว์ ทั้งฟังทั้งไม่ออกอ่ะ ไอ้เหี้ยกูจะเล่นยังไงวะ มาดีกูไม่เคยหวั่น มา ไอ้เหี้ยกูยิงลมไอ้สัตว์อันนี้ไม่ ไอ้เอ้ยเหมือนผมเจอ ไอ้เหี้ยลมอีกแล้ว
First blood.
ไอ้เหี้ยอยู่หน้ากูเลย มาดิครับมาดิ
Double kill.
สุดหล่อมาดิครับ
Triple kill.
ไอ้เหี้ยล้มอีกแล้ว ควาย เรา ไอ้เหี้ยลมดีดี ไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยตายสัตว์เอ้ยอย่างงี้กูก็แพ้ดิเหี้ย ทีมกูสวยคิวมีมีกูอยู่หกตัว คิวหกตัวอ้าวเจริญไอ้สัตว์เอ้ย มาครับมา บอกไอ้ได้บอกว่าเจ็บไม่เจ็บไอ้สัตว์ มารีมารีแอคหน่อยอ้าวโอเคอ้าวได้นี่ ไอ้เหี้ยไอวอลกูก็ไม่มีไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยล้ม เฮ้ย มึงก็ ล้มดีดีเนาะมึงเนาะ ไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์เหี้ยโดนหลักไง โอ้ย ไว้เหลือกูคนเดียว ไอ้วอลไม่มีด้วยสัตว์เลย ไอ้เหี้ยอู้หู อ้าวทีมกูเจริญพรญาติโยมนะฮะ ไอ้เหี้ยยิงกู ปล่อยกูไว้คนเดียวยังหมูกับหมาเหมือนกู เหมือนกูไหวอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่ก็ช่วยนักแข่งกระโดดอยู่นั่นแหละเหี้ยตายก่อนสัตว์ มามา เฮ้ย มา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  ไอ้เหี้ยกูผิดพลาดเฉย ไม่ผิดพลาดหรอกเลือดกูไม่มี ไอ้เวนนี่ไปไหนก็ไม่รอด ไอ้เหี้ยกูโดนอีกแล้วมึงน่าขยันเหลือเกิน ขยันยิงกูเนาะมึงเนาะ ไอ้เหี้ย เออเลยอะ เออเป็นลิงดอกเจ้าไอ้ ไอ้เหี้ยรักกูไอ้สัส ไอ้เหี้ยโดนลัด ไอ้สัสเอ้ากูโดนอีกแล้ว อ้าวมึงลาคิวกูไอ้เวน กูยิงตั้งนาน เออ เล่นอะไรดีวะ อ่า เอ็กซ์ เอ็ม แปดแล้วกันนะ มาครับมา ไป ขัด หกคิวเฮียแบกทีมเว้ยเอาเฮียกูวิ่งไปไหนอะเมาหลอนดีดี อ่ามา เฮียเล่นเซิร์ฟไทยโดนแบนตั้งสามวันมา ไอ้น้องออกก็ออกก็ตายดิครับ ไม่ได้ตึง เฮียเพื่อนกูเป็นลมแดกเอา ไอ้เหี้ยตัวเดียวอยู่ไงเอาตาย ไอ้เหี้ยเก๊กหน่อยแล้วกัน ไอ้เหี้ย ได้เจ็ดคิวมั้งกูเนี่ย ผมจะเป็นสายกวนตีนพูดคำหยาบขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมผมเป็นอย่างนี้อ่ะอะให้ ไอ้เหี้ยเล่นเกมด่าเขาไปทั่ว เอาไอ้สัตว์เอาเอาวิดพื้น ตึงตึงครับเพื่อนตึงตึงมากครับ โคตรตึงเลยเพื่อน อ่ามา ข่าวเม็ดเดียวนะ เอาเหี้ยไปไหนอะ วิ่งโคตรไว โป้งนี่ไง กูรู้มึงจะมาลากู ขอตึงๆแล้วนะ ไม่ต้องออกไอ้สัตว์ เอาไหมอะวัดเชิงเหรอ นี่อย่าวัดเชิงเหรอ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ แต่วัดเปล่า ไอ้เหี้ยไม่ได้ตึงหวยอะไรหรอก เอาเหี้ยโชกใครไหมนะ เฮียกู ช่องกูโดนแบนแน่เลยเฮียคลิปแรก สิบ kill damage สามพันเก้าร้อยไม่เท่าไหร่โอ้โหไม่เท่าไหร่ เชี่ยเดี๋ยวไปดูก่อนรับเพชรก่อน โอ้โหคุ้มคุ้มไอ้เหี้ยแปดร้อยไอ้เหี้ยแรกอะไรได้ไหมเนี่ยตั๋ว ตั๋วกี่ใบวะ เหี้ยท้ายเหยียบศพไอ้เวน
Come.
ใช้เพชร เอาให้ ให้ใช้เพชรเหรอ ทำไมเซิร์ฟไทยมันไม่เป็นอย่างนี้อ่ะอ๋อกูแลกอะไรได้มั่งอ๋อไอ้เหี้ย เพชร เพชรไอ้เหี้ยเพชรล้วนมั้งไอ้เหี้ยท่าก็เพชร กระบองเอามาหาป้าแกเลยกูไม่ได้ใช้ ไอ้เหี้ยเพชรหมดเลยดิ ไอ้วอเดี๋ยวดูก่อน
I can out jump.
ไอ้เดี๋ยวเหี้ยพูดอะไรวะ เพราะว่าเพชรหมดชัวร์ โอเค ไอ้เหี้ยใช้เพชรของดีๆไม่เคยให้กู เอามาทำครัวอะไร อยากได้เนี่ยอ๋อ
I can out.
เออ
I can out.
เออกูเอาไอ้วอจบนี่จบคลิป ก็
I'm the leader of the pack.
กดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe ให้ช่องใหม่พี่ด้วยนะครับผมเดี๋ยว
I'm the leader of the pack.
คนละขอ
I'm the leader of the pack.
ขอติดตามแบบว่ายี่สิบ
I'm the leader of the pack.